วันนี้มาเปิดตัวละครเรื่องอะไรซีรีส์อะไรครับ
My Golden Blood ครับ เลือดนายฉันไม่เคยลืมไม่ใช่ไม่ใช่นี่ภาษาไทย แต่เป็น My Golden Blood เนี่ยแหละ <laughs> จำชื่อไทยไม่ได้
ยังไม่มีชื่อไทยว่า
มีชื่อไทยแล้วแต่ว่าไปถามพี่จอร์จพี่ฟุกดูแต่ว่า
อ่า
ผมไม่มั่นใจชื่อไทยแต่ชื่อว่า My Golden Blood
อ่าแล้วเราจะอยู่ในอะไรยังไงในเรื่องนี้เป็น part ไหนของเรา
คือผมเนี่ยเล่นเป็นตัวละครเป็นเพื่อนของพี่ฟุกกวิน
อ่า
ใช่อยู่ใน part เป็นแบบ roommate ของพี่ฟุกกวินอะไรเงี้ยใช่ครับ แต่ตอนแรกก็ดีใจนะครับที่แบบว่าเขาติดต่อมาว่าจะให้เล่นเรื่อง My Golden Blood
อ่า
คือผมอะชอบดูแวมไพร์ Twilight
อ่ามันจะมี feel นั้น
ใช่แล้วผมชอบเอ็ดเวิร์ดมาก
เออ
ผมคิดว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอะผมอาจจะได้เป็นแบบเหมือนเอ็ดเวิร์ด
เออ
สรุปไม่ได้เป็น
เราเป็นใคร
ตายด้วย <laughs> เรื่อง
คือเราเฉลยเลยเหรอว่าเราตาย
อะไรนะ
เราเฉลยเลยเหรอ
ไม่ในเลือดอันใน teaser เลือดสาดไปแล้วไงแต่ตายไม่ตายไปรู้เอา
อ่า เออ
ไม่แน่ผมอาจจะเป็นแวมไพร์ผมเลยไม่ตายก็ได้ถูกไหม
เออ เออ
ถือว่าอาจจะเป็นคนปกติตายก็ได้
เออ
อันนี้ก็คนดูไปคิดเอาเองนะครับผม spoil เยอะไม่ได้เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เรื่องมาก
แต่ตอนนี้คือได้ถ่าย trailer อะไรไปเรียบร้อยแล้ว
ถ่าย trailer ไปแล้วเพราะเรื่องนี้เป็นแฟนตาซีด้วยเป็นแบบสิ่งที่แบบว่าเราอยากรู้มานานแล้วพวกแฟนตาซีเขาถ่ายกันยังไงอะไรเงี้ยใช่ใช่
เออ เออแล้วเป็นยังไงพอได้เล่นจริงๆแล้ว
ยากอยู่นะ
อืม
มันรับหลาย cut มากเลยอ่ะในทีนึงมันรับหลาย cut มากมันแบบเช่นฉากไม้แตกเงี้ยก็ต้องแบบพอจะตีปุ๊บก็ต้องไปเปลี่ยนไม้ปลอมพอเปลี่ยนไม้ปลอมมันก็ต้องบีบแตกบีบแตกเสร็จปุ๊บก็ต้องโอ้โหเยอะมากพี่หลายขั้นตอนมาก
เออเล่นกับจินตนาการอะไรเต็ม
ใช่แล้วเราต้องจินตนาการว่าแบบพี่จอตาแดงอีกอะไรเงี้ยโอ้ ก็ยากอะไรเงี้ยเป็นบทที่แบบเรารู้สึกว่ามันท้าทายเราอะไรเงี้ยพอมันเป็นแฟนตาซีอะไรเงี้ยเราได้จินตนาการมากขึ้น
เออความ green screen อะไรอย่างเงี้ยที่ต้อง
ใช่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 
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรนะ
เตรียมใจหรือเตรียมอะไร
เตรียมตัวก็จะเตรียมใจแล้วก็ตั้งถ้าได้บทมาก็ตั้งใจอ่านบทแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับตัวละครเหมือนเดิม
อ่าก็รอดูเลย
ใช่ แล้วก็เรารู้ว่าหน้างานเป็นยังไงเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
มาลุ้นนะว่าเราจะกลายเป็นเอ็ดเวิร์ดไหมหรือเราจะไม่เป็น
ใช่หรือเราจะกลายเป็น <laughs> ไม่รู้
ตอนนั้นนีโอบอกว่าจะท้าชนหุ่นกับพี่จอร์จได้เจอเขาวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไหวพี่
โอ้
พี่จ้องหุ่นดีจริงๆ
เออ
เขาเป็นแบบหุ่น
เราบอกว่าเราจะขึ้น top three โอมจอร์จนี่คือถอยไป
คือเราอะ
เออ
อยากจะขึ้นมากกว่า แต่พอเราขึ้นไม่ได้ด้วยหุ่น
เออ
เราเลยขึ้นได้ด้วยฝีปาก
เออ
เราก็เลยไปข่มเขาแทนอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้เขาก็ยอมรับแล้วนะครับว่าหุ่นผมก็ไม่แพ้กัน
อ๋อ เออ
ไม่คือหุ่นพวกพี่เขาใช้เวลามานานอะไรเงี้ยเรา อาจจะเทียบจริงๆนะ
อืม
คือผมมันเหมือนชนะแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออ
เพราะว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปตอนเขาอายุ22เนี่ยเท่าผมอ่ะ
อ่า เออ
เขาไม่สู้ผมนะ
เออ
ถูกป่ะเราต้องเทียบกันในอายุ
เราเน้นแบบว่าย้อน
ใช่อันนี้เหมือนเขาเป็นคนที่เกิดก่อนแล้วเขาได้แบบเรียนรู้อะไรก่อนเขาเลยใหญ่กว่าเราเฉยเขาเลยเก่งกว่าเราแต่ไม่ใช่แปลว่าเราอ่อน
อ่า เออ
เราได้อยู่
อ่างั้นเดี๋ยวรอเจอเราเวอร์ชันที่อายุเท่าเขา
รอโอ้โห30 อาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ไม่ใช่ไม่มีหุ่นนะไม่มีชีวิต
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นครับแซวเล่นใช่ใช่
เออ แต่ตอนนี้ก็ยังปั้นหุ่นอยู่เหมือนเดิมแต่ยัง
ก็ออกกำลังกายเรื่อยๆใช่เรารู้สึกว่ามันออกเป็นแบบเหมือนตื่นเช้ามาเราต้องแปรงฟันแล้วอ่ะใช่มันก็ชินแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออ ก็เตรียมเนาะ
ใช่ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยฮะก็แบบมันออกแล้วมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยเหมือนชีวิตมันไม่ว่างเปล่า
อ่ะถึงตอนนี้ซีรีส์ feedback เป็นยังไงบ้าง กำลัง
Only Friends เหรอ อ๋อตอนนี้ก็ feedback ก็ดีนะครับดีเหมือนเดิมเพราะว่าก็ดีมาเรื่อยๆ
อืม
ก็ดีใจที่แบบแฟนๆแบบ เข้ามาร่วม มีส่วนร่วม หรือร่วมด่านั่นแหละ <laughs> คือร่วมอินกับซีรีส์แล้วมากเนี่ยแล้วก็ดีใจเพราะว่ากระแสมัน ก็ดีเพราะว่าพวกคุณด่าเราจริงๆแหละเราก็ดีใจใช่ใช่
เป็นครั้งแรกที่โดนคนด่าเรา happy ปะ
ใช่ครับปกติเวลาโดนคนด่าถ้าชีวิตจริงเราก็จะเครียด
เออ
แต่พอเรื่องนี้เนี่ยพอคนไม่ด่าเนี่ยเริ่มเครียดแล้ว
เออ
เพราะ <laughs> ใช่รู้สึกว่าพอเขาด่าเขาเริ่มอินแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแต่ว่า ตัวละครที่เราถ่ายทอดไปมันส่งผล
อืม
ที่ดีเพราะว่าเราเล่นให้คนเขาเกลียดเราได้
อืม เออ
หรือเพราะว่า หรือไม่แน่เขาอาจจะด่าเพราะความสนุกปากก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออเออ
ไม่แน่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออถ้าเขาได้อินกับซีรีส์เราแสดงว่าเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นตัวละครแล้วอะไรเงี้ย
อย่างน้อยเขาก็เสพผลงานเรานะ
ใช่ใช่แล้วมีคนชมเยอะแล้วก็ดีใจอะไรเงี้ย
อืมสำหรับเรื่องนี้สำหรับนีโออ่ะความท้าทายที่มันทำให้นีโอรู้สึกว่าแบบ ที่สุดอะคืออะไร กับ Only Friends อะ
ความท้า Only Friends เหรอคือการที่เรา พอเราเล่นตัวละครเนี้ยทุกครั้งที่เราเล่นตัวละครเนี้ย เราไม่สามารถหลุดความเป็นตัวเองออกมาได้แม้แต่นิดเดียวเลยอะไรเงี้ยใช่อะเพราะว่าเราเวลาเล่นละครอะไรเงี้ยเรื่องที่ผ่านมาพอเป็น comedy เราก็จะ ตลกปกฮานอกบทบ้างใส่มุกขำๆไปบ้างแต่พอมันเป็นซีรีส์แบบที่มัน ค่อนข้างเป็นตัวละครเราอยากเป็นตัวละครให้มากขึ้นมันทำให้แบบ เราต้องอยู่กับตัวละครนั้นนานมากจริงๆเวลาแบบเข้าบทจริงๆผมแทบจะทั้งวันเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพยายามแบบกล่อมตัวเองว่าแบบเราคือบอสซันอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่พยายามกรอกหูตัวเองเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่
ก็จริงนะมันลบภาพแบบนีโอที่แบบเรารู้จักแบบว่าเป็นคนแบบว่าเอออารมณ์ดีอะไรไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เราก็พยายามเขาเรียกว่าอยากจะท้าทายตัวเองอะไรเงี้ยว่าเออเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความสามารถพอไหมเราอยากรู้ ก็ให้ผลงานมันตอบเราอะไรเงี้ยใช่
พอใจไหม
ค่อนข้างพอใจนะครับก็รู้สึกว่าดีเพราะแฟนๆก็ชื่นชอบ ผลงานซีรีส์เยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์พอแฟนๆชอบซีรีส์เยอะแสดงว่าแฟนๆก็อาจจะชื่นชอบในตัวละครของเราด้วยอะไรเงี้ย
หลังจากนี้งานมันจะสุดกว่านี้อีกไหม
อะไรนะ
ของนีโออ่ะการทำงานอ่ะมันจะสุดยิ่งกว่านี้
คือ
เพราะเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็สุดอยู่นะอะไรเงี้ยหลังจากนี้ไปอีกกว่านี้อีกไหม
ผม ผมก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆมากกว่าครับใช่ใช่ใช่เราก็จะไม่หยุดพัฒนาอะไรถ้าได้บทที่มันท้าทายมากขึ้นเราก็จะ เล่นลงไปกระโจนเล่นกับมันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่ใช่ถ้าได้บทอะไรเราก็เต็มที่หมดอยู่แล้วเงี้ยหรือจะกลับไป comedy เราก็จะ เต็มที่เหมือนกันใช่เราไม่ติดอะไรเลย
เอออีกเรื่องหนึ่งเห็นคุณบอกว่าคุณคือเคมีสาธารณะคือคุณคู่ใครก็ได้ตอนนี้เป็นนีโอมาร์คเป็นยังไง
ตอนนี้เป็นนีโอมาก็
คือมาร์คนีโอนะ
ไม่อันนี้คือผมไม่ติดใจอะไรเพราะว่า มาร์คนีโอหรือนีโอมาร์คมันสำหรับผมมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ว่า พออยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนแบบ ผัวเมียที่คอยด่าตบหัวตีกันตลอดเวลาใช่ใช่ใช่มันเป็นเคมีที่ไม่ใช่เคมีแบบว่า หวานในนอกจออะไรเงี้ยเป็นเคมีที่แบบว่า เราหาจังหวะที่จะด่าหรือว่า เมื่อคนหนึ่งล้มหาจังหวะที่อีกคนหนึ่งจะเหยียบซ้ำมันลงไปอะไรเงี้ยเป็นแซวเพื่อสนุกสนานมากกว่าใช่ครับ
อ้าวแล้วนีโอหลุยล่ะ
นีโอหลุยเนี่ยเป็นเคมีเพื่อน
อ่า
มันคือมีแบบเพื่อนรักเลยเป็นเพื่อนที่แบบว่าถ้าเรามีปัญหาเนี่ยเราจะโทรหาไอ้นี่คนแรกอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
ย้อนกลับไปกว่านั้นอีก
นีโอภูวินนีโอภูวินเนี่ยคือเป็นพี่น้อง
อ่า
<laughs> เป็น feel แบบพี่น้องเลยใช่ใช่แล้วก็ได้หมดเราคู่ใครก็ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยได้หมด
ถ้ายกให้เป็นที่สุดของตอนนี้คิดว่านีโออะไรนีโอกินกับอะไรแล้วอร่อยสุดตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้อยากให้ไปชิมนีโออ่างเปามากกว่า
โอ้ยเหรอมาอีกมาอีก
มาอีกครับเพราะว่าตอนนี้จะมีซีรีส์ on เรื่อง Cooking Crush อาหารเป็นไงครับหมอ
เอออุ้ยใช่
อยากให้ไปลองชิมอีกเคมีหนึ่งนี่คือผมแตะเขาเรียกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเล่นกับคนที่เด็กกว่าผมขนาดเนี้ย ผมอายุ22เนี่ยน้องเขาเพิ่งอายุ17อ่ะ เด็กมากอยากให้ไปชิมเคมีของแบบ อีกเคมีหนึ่งอยากให้แบบแฟนๆเราไปชิมดู อร่อยไม่อร่อยก็ไม่ว่ากัน
คิดว่าถ้าถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้นีโอกินกับอะไรแล้วก็อร่อยนีโอคิดว่าอะไร
คือผมเนี่ยถ้าเปรียบเป็นเครื่องปรุงเนี่ยอ่างเปามาร์กหรือว่าภูวินเนี่ยเหมือนรสเปรี้ยวหวานมันเค็มแต่สำหรับผมเนี่ยคือรสนัว
โอ
พอผม้เป็นรสนัวผมกินกับอะไรผมก็อร่อย
เออ
นัวจะไปอยู่กับเค็มก็อร่อยนัวจะอยู่กับเปรี้ยวก็อร่อยเพราะว่าผมมัน นัว
เออ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
โอเค